ครับวันนี้ผมอยู่กับพี่มูฮัมหมัดซอและหะยีดาโอประธานสโมสรนราธิวาส FC เห็นว่าวันนี้จะมาพูดถึงปัญหาในส่วนของทีมนราธิวาสเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่เขากันเลยฮะ ครับพี่ซอและวันนี้มีเห็นว่าจะมายื่นหนังสือให้กับสมาคมรายละเอียดเป็นยังไงบ้าง
ครับ คือผมได้รับ หนังสือจาก ท่านนายกสมาคมนะฮะ คุณพงษ์วิทย์พันยานุกูล
ครับ
ให้เป็นตัวแทนนำเอกสาร
อืม
หนังสือยกเลิกการเปลี่ยนแปลงทีมฟุตบอลพร้อมผู้บริหารทีม
อืม
มายื่นต่อนายกสมาคมวรวีมะกุดีฮะ
อืมแสดงว่าทาง นายกสมาคมเนี่ย คือไม่ได้ต้องการจะเปลี่ยนแปลงทีมตามที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้
ถูกต้องครับ
แล้วเห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางสมาคม แถลงข่าวมาเองว่ามีหนังสือจากนายกสมาคมว่าต้องการจะให้นราธิวาสยูไนเต็ดส่งทีมแข่งแทนนราธิวาส FC แล้วคือมันเป็นยังไง
ครับผมเองก็ได้ติดตามมาตลอดเพราะว่าก็เป็นห่วงว่าการพิจารณาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
คือถ้ามันถูกต้องตามขั้นตอนตามอะไรคือเราไม่เป็นห่วง แต่เผอิญว่า
อืม
เราได้รับรายงานว่าทางจังหวัดของเราเนี่ยโดยท่านผู้ว่า ได้ทำหนังสือ ครั้งแรกขอเพิ่มทีมเข้ามา จากเดิมที1ทีม
ครับ
นะฮะเป็น2ทีมก็คือนราธิวาส FC กับนราธิวาสยูไนเต็ด
อืม
ซึ่งเราก็ติดตามและเราก็ไม่ได้ปฏิเสธตรงนั้นซึ่งเป็นเรื่องที่ดี ซึ่งเราเองก็ได้มีการพูดคุยภายในจังหวัดและทุกคนก็เห็นด้วย
อืม
ครับผม ส่วนถัดมา ประมาณต้นเดือนมกราปลายเดือนมกราเราก็ได้รับรายงานอีกว่า ท่านผู้ว่า คือได้รับรายงานว่าสมาคมไม่รับพิจารณาในเรื่องของการเพิ่มทีม2ทีมนะฮะหลังจากนั้นได้รับรายงานว่าท่านผู้ว่า
ครับ
ไปทำหนังสืออีกฉบับ
อืม
เป็นการเปลี่ยนแปลงทีม
อืม
จากนราธิวาส FC เป็นนราธิวาสยูไนเต็ด
ครับ
ครับหลังจากที่เรารู้ว่าทางผู้ว่าเขาเสนอมาแล้วก็จะมีการพิจารณา
ครับ
นะฮะ ซึ่ง ผมเองก็มั่นใจคือเราก็ไม่ได้
อืม
คือหวั่นวิตกอะไรนะ
ครับ
เหตุผลเพราะว่าหนึ่งเราเป็นทีมที่ ได้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแล้ว
อืม
สมัยที่เราเล่น D2 ปี 2009 แล้วก็ขึ้นมาเป็นThailand League เป็น D1 Division 1 ซึ่งทุกอย่างมันถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
ครับ
ทำให้เรามั่นใจว่าในส่วนที่ท่านผู้ว่าเสนอมานี่ คิดว่า คงจะไม่เกิดผล
อืม
ดังนั้นเราก็ ไม่ได้ ติดตามอะไรเลย
อืม
แล้วพอมาทราบอีกทีหนึ่งก็คือว่ามีการแถลงข่าว ผ่าน Thailand League online
ครับ
ผมเองคือพูดตรงๆว่าผมไม่เชื่อยังไม่เชื่อผมก็ได้โทรไปหาท่านนายกโดยตรง
ครับ อ่าฮะ
ท่านนายก ก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องนี้เลย
ครับ
ผมก็บอกว่าผมจะเอาเอกสารตัวเนี้ยแปะไว้ให้ท่านดู
อือฮึ
แล้วท่านก็ดูแล้วก็ท่านก็โทรกลับท่านบอกว่าท่านไม่ได้ทำอย่างนี้
ครับ
ครับ
หมายความว่า
อันนั้นคือเป็นที่มาของหนังสือวันนี้ฮะ
อ่า หมายความว่าท่านไม่ได้เซ็นหนังสือหรือว่า
ท่านเซ็นหนังสือแต่ว่า
ครับ
wording หรือข้อความข้างในไม่ใช่มีเจตนาที่จะเปลี่ยนทีม
อืม
แค่ มีเจตนาให้ทางสมาคมฟุตบอลนี่พิจารณาเพิ่มทีม
ครับ ถ้าหมายอย่างนี้แสดงพี่สแลบจะหมายความว่าหนังสือน่ะมีไหมท่านเซ็นจริงๆแต่เนื้อหาตอนนั้นไม่ใช่แบบนี้
เนื้อหาท่านบอกว่าท่านอ่านแล้วเนื้อหาเหมือนกับที่ท่านผู้ว่าเสนอก็คือว่ามี
ครับ
เปลี่ยนทีมแต่ท่าน
อืม
บอกผมว่าท่านขอแก้ wording ทั้งหมดเพราะว่ามันไม่ได้
อ่าฮะ อ่าฮะ
ตามหลักใช่ไหมฮะเพราะว่าทีมนราธิวาส
อืม
FC นี่ก็มาอย่างถูกต้อง
อ่าฮะ
ท่านก็ได้แก้เป็นว่า คือรายละเอียดเนื้อหาในหนังสือผมยังไม่ได้ดูเลย
อืม ฮะ
ยังไม่ได้รับ เพื่อมายืนยันตรงนี้แต่ได้รับ
อ่า
จากการบอกกล่าวของท่านว่า
ครับ
ท่านเขียนเชิงว่า ขอให้ทางสมาคมพิจารณ
อืม
าตามเห็นสมควร
อืม
นี่ก็คือที่มา
อืมคือตอนแรกอ่ะโอเคมาจากทางผู้ว่าจริงว่าให้ขอเปลี่ยนทีมแต่ท่านไม่เห็นด้วย
ครับ
ที่ไม่เห็นด้วยคือไม่อยากให้เปลี่ยน
ไม่อยากให้เปลี่ยนครับเพราะว่าเรื่องนี้
ไม่อยากให้เปลี่ยน
บอกตรงๆว่ามันเป็นกระแสที่คุยกันมานานแล้วในภายในจังหวัด
อืม อืม
และทุกคนก็รู้ดีว่าได้มีการเสนอ
อืม
โดยเฉพาะท่านผู้ว่าเองได้ประกาศ ที่สนามบอลครั้งเมื่อ
ครับ
ได้มีการอุ่นเครื่อง ระหว่างทีมเยาวชน 18 ปีทีมชาติ
อ่าฮะ
กับทีม เตรียม กีฬาแห่งชาติที่ชลบุรีท่านก็พูดชัดเจนว่าท่านซึ่งคลิปตัวนี้ผมก็ยังมีอยู่
อืม ครับ
ท่านบอกว่าท่านจะเสนอเป็น2ทีมในปีนี้
อืม อืม
ครับผม
ครับนี่พี่สรัตถามตรงว่าคิดว่ามีการปลอมแปลงเอกสาร
ผมไม่กล้ายืนยัน
อืม
แต่ที่ผมมาพูดหรือมาเล่าวันนี้คือเป็นคำ เป็นคำพูดของท่านนายก
ครับ
สมาคมจังหวัดนราธิวาสว่าท่านไม่ได้ทำอย่างนั้น
อืม อืม
ซึ่งผมเองก็ได้คุยกับท่านว่า ถ้าท่านไม่ได้ทำท่านแสดงความบริสุทธิ์ใจได้ไหม
ครับ
ด้วยการทำหนังสือไปใหม่
อืม อืม ก็ ก็คือหนังสือเล่มนี้
ก็เป็นฉบับนี้
ครับช่วยโชว์ให้ดูนิดนึงครับโชว์ให้
อ่า
อันนี้จะเป็นสำเนาแล้วนะฮะเพราะว่า
อ่าฮะครับผม
สำเนาก็ได้ครับไม่เป็นไร
ตัวจริง เพราะว่าตัวจริงเรามอบให้ ท่านเลขานายก
ถือไว้นิดนึงนะครับพี่
ครับ
โอเค หนังสือตัวนี้ ทางเราขอไปก๊อปปี้ไปได้ไหมพี่ อนุญาตไหมครับ
หนังสือฉบับนี้นะ
ครับ
อ่า
จะเอาไปออกสื่อใช่ไหม
ครับผม
ก็อนุญาตนะเพราะว่าคิดว่าไม่น่าจะปิดบังอะไรแล้วเพราะว่าความจริงก็ต้องพิสูจน์ว่าสิ่งที่กระทำอยู่ตอนนี้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
อ่าอืม อืม อืม เอางี้พี่สลาถ้าเกิด สมาคมเอาหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ตอนนั้นแถลงข่าวมายืนยันว่าทาง นายกเซ็นอันนั้นจริงๆจะดำเนินการยังไงต่อ
จริงๆ คือเรานี่เป็นฝ่ายที่ตรวจสอบ
ครับ
ตอนนี้คือตรวจสอบเพื่อดำเนินการต่อ
อืม
คือเราต้องดูว่า ถ้าสมมุติว่าหนังสือมาไม่ตรงกัน ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ต้องเป็นหน้าที่ของสมาคม ฟุตบอลแห่งประเทศไทยกับสมาคมจังหวัดแล้วล่ะ
อืม
ว่าทำไมถึงไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วทำไมถึงท่านนายกถึงออกมาเป็นหนังสือฉบับหนึ่งเพื่อยืนยันสิทธิ์ของนราธิวาส FC อีกที
อืม
คือเป็นเรื่องภายในที่สมาคมกับสมาคมก็ต้องพิจารณา
อ่าฮะ เรื่องนี้น่าจะต้องเป็นหน้าที่ของท่านนายกสมาคม
นะ ใช่ส่วนผมนี่ก็คือว่าติดตาม
อืม
นะฮะพูดตรงๆว่าเราไม่ได้รับความชอบธรรมในส่วนของการดำเนินการของสมาคมซึ่งทางสมาคมฟุตบอลจังหวัดนราธิวาสเองเขาก็ได้ดำเนินการหมายถึงว่าลักษณะเหมือนสำนึกผิดว่าหนังสือจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ ครับ
โดยการทำหนังสือยืนยันมาอีกฉบับหนึ่งเพื่อให้สิทธิ์คืนแก่เรา
อืม อืม
ครับ
อีกนิดนึงมันมีกระแสจากทาง Web บอร์ดหรืออะไรพวกนี้ เหมือนกับประมาณว่ามีการขู่ ถึงขั้นแบบว่าขู่ฆ่ากันเลยอันนี้เป็น เรื่องจริงไหมครับ
ผมเดินทางมากรุงเทพตั้งแต่จากนราธิวาสมาเมื่อวานนะไปพักที่หาดใหญ่เมื่อคืน
ครับ
แล้วก็ นั่งเครื่องจากหาดใหญ่มาประมาณเที่ยงนะ
ครับ
ก็มี สมาชิกใน Web บอร์ด
อืม
ที่เป็นสมาชิกของเราจริงๆคนหนึ่งโทรมาบอกว่า <coughs> เพราะว่าเขาจะเป็นสมาชิกทั้งสองบอร์ด
ครับผม
ว่าได้มีการส่ง message หรือว่าอะไรประมาณนี้นะหมายถึงว่าเขาเรียกอะไรนะข้อมูลส่วนตัว
อ่า อือฮึ อ่าฮะ
เข้าไปซึ่งกันและกันว่า คือผมเองยังไม่เห็นแต่ว่าเชิงให้ร้ายผมว่าผมเป็นคนไปข่มขู่ท่านนายก
อือฮึ ครับ
สมาคมจังหวัด
ฮะ
ว่า ข่มขู่ว่าบังคับให้ทำหนังสือฉบับนี้ขึ้นมา
ฮะ อ่า
นะซึ่งรายละเอียดจริงๆของเนื้อหาใน Web ผมไม่ทราบ
ครับ
แต่ผมขอยืนยันตรงนี้ว่า ผมคนในจังหวัดนราธิวาสจะรู้จักผมดีว่าผมนิสัยเป็นยังไง
อืมอืม อืม
นะก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็
อืม
ยืนบนหลักการของความถูกต้องและความเป็นธรรมผมคงไม่ทำลักษณะนั้นเพราะว่า2ปีที่ผ่านมาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าผมเนี่ยนะฮะอดทนแล้วก็อดทนแล้วก็อดทน
ครับ อืม อืม
นะฮะต่อสู้กันมาซึ่งผมก็ไม่เคยไปด่าใครไม่เคยว่าใครแล้วก็ไม่เคยไปบังคับใคร
ครับ
นั่นเป็นนิสัยของผม
อืม
ซึ่งถ้าไม่เชื่อเรื่องนี้ก็เช็คกับชาวจังหวัดนราธิวาสได้เพราะว่าผมถึงแม้ว่าจะมาทำฟุตบอลอาชีพ2ปี
อืม
ให้หลังนี่แต่ว่าก่อนหน้านี้ผมคลุกคลีกับ วงการฟุตบอลนราธิวาสมายาวนาน
ครับ
ครับผม
ยืนยันว่าหนังสือฉบับนี้มาด้วยความสมัครใจของผู้ว่าของทางนายกสมาคมจริงๆไม่ได้มีการ ขู่หรือไม่ได้มีการอะไรทั้งสิ้น
ก็วันนี้ท่านนายกเองก็ได้ทำหนังสือฉบับนี้ขึ้นมาแล้วก็ท่านเองก็ได้แฟกซ์มาโดยตรงมายังสมาคม
อืม ครับ
ก็มีหมายเลขรับหนังสือเรียบร้อยแล้วซึ่งหลังจากนี้ถ้าเราจะไปพิสูจน์ก็ไปพิสูจน์ได้
อืม ครับ
แล้วก็ถ้าพวก ถ้าจะมีให้การยืนยันอีกครั้งหนึ่งก็ต้องโดยตรงกับท่านนายก
อ่า
ซึ่งผมคงต้องให้ทาง นักข่าว
ครับ
อาจจะโทรศัพท์ไปโดยตรงก็ได้
อืม
หรือไม่อาจจะนัดสัมภาษณ์ท่าน สดที่ไหนก็ได้คือเราพูดตรงๆว่าเราบริสุทธิ์ใจจริงๆคือเราเนี่ยเรามาตามเรื่องของเราเรามาทวงสิทธิ์ของเราคืนเท่านั้นเอง
ครับ อืม อืม
แค่นั้นเอง
พี่สลับน่าจะพอทราบถึงกระแสของแฟนบอลในจังหวะที่เหมือนกับจะไม่ค่อยยอมรับทีมนราธิวาส FC สักเท่าไหร่ ครับผม
ครับ ผมก็ขอพูดตามความเป็นจริงเพราะว่า คือผมเองยอมรับเสมอว่าผลงานในการทำทีมในการทำทีมของผมในปีนี้โดยเฉพาะ D1 นะฮะไม่พูดถึง D2 ว่าตอนนั้นเราประสบความสำเร็จใน D1 นี่เราประสบปัญหามากมายซึ่งผมก็ได้พูดคุยและก็อธิบายให้ชาวจังหวัดนราธิวาสได้ทราบเสมอโดยการผ่าน Web โดยการคลุกคลีกับเครือข่ายวงการฟุตบอลในจังหวัดก็ดี
อืม
ซึ่งทุกคนก็เข้าใจนะว่าสถานการณ์ที่เราเคยมีทีมสมบูรณ์แบบ แล้วณสถานการณ์หนึ่งเมื่อขึ้นดิวิชั่นหนึ่ง นักฟุตบอลทั้งหลายไม่ได้เข้ามาโดยกระทันหันซึ่งเป็นหน้าที่ของเราจะต้องหานักฟุตบอลในตอนนั้นเนี่ย ทำไปเพราะความจำเป็นซึ่งผลงานไม่ดีตัวนี้เรายอมรับ
ครับ
นะฮะแต่ไม่ใช่ว่าเราจะฝืนทำ นะฮะหมายถึงว่าเราไม่มีการแก้ไขหรือปรับปรุงอะไรคือ ข้อเท็จจริงก็คือว่า1ปีที่เราบริหารทำทีมเนี่ย <coughs> ว่า อยู่ในสภาวะไม่ปกติมีการกดดันทั้งภายนอกและบางครั้งก็มีภายใน ซึ่งผมเชื่อว่าใครที่อยู่สภาพเหมือนผมเนี่ย คงจะไม่ต่างอะไรกับผมนะฮะแต่วันนี้ผมยอมรับแล้วก็ผมแก้ไขปรับปรุงแล้วและผมได้อธิบายให้ชาวจังหวัดนราธิวาสแล้วก็ตอนนี้เราได้ผ่าตัดทีมเตรียมทีมเป็นอย่างดีโดยการนำเอานักฟุตบอลเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีประสบการณ์จากการได้แชมป์ฟุตบอลกีฬาแห่งชาติเข้ามาเสริมซึ่งปัจจุบันได้มีการซ้อมทุกวันแล้วก็มี บรรดาแฟนคลับแล้วก็แฟนบอลทั้งหลายเข้าไปชมแล้วก็ ให้แสดงความชมเชยว่าตอนนี้ทีมเรากำลังจะกลับมาซึ่งผมขอ ปฏิเสธกับคำกล่าวหาว่าแฟนบอลนารานะฮะรับไม่ได้กับ กระแสนะฮะกระแส ที่ตก ผมขอยืนยันว่า ครั้งหนึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงแต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่แล้วทุกคนเข้าใจว่าเราอยู่ในสถานการณ์ยังไงและปัจจุบันนี้เราเป็นยังไง
อืม ครับ
นะครับ
คิดว่าตอนนี้นราธิวาส FC กระแสของทีมหรือว่าการยอมรับจากคนในจังหวัดเหมือนกับตอนที่ปี 2009 หรือยัง กับทีมชุดนั้น
คืออย่างเดียวที่เป็นงานที่เราต้องทำให้เร็วที่สุดก็คือการเรียกศรัทธาจากแฟนบอลนะ
ครับ
คือถ้าเป็นบริษัทก็เป็นนโยบายแรก
อืม
ซึ่งเรารู้ว่าถ้าผลงานดีเมื่อไหร่เนี่ย
อืม
ทุกอย่างจะกลับมาเหมือน 2009 ซึ่งตอนนี้ทีมงานเรามั่นใจมาก เราจะพิสูจน์ในระยะสั้นๆให้ดูว่าเราทำได้
อืม
ครับ
ถ้าเกิดสมมติถ้าเกิดแฟนบอลเขาอยากได้ทีมชุดนั้นกลับมาจริงๆอะ พี่สไลด์ยินดีไหมถ้าเกิด
คือคำว่าชุดนั้นนี่ผม
ชุดปี 2009 ที่
2009 ก็คือ
ณตอนนี้ก็คือนารายูไนเต็ด
เฉพาะนารายูไนเต็ด
อ่า
ผมคงจะใช้คำว่าเฉพาะนักฟุตบอล
ครับ
นะฮะถ้าเป็นนักฟุตบอลนี่ผมไม่เคยปฏิเสธ
อืม
นะฮะเพราะว่าผมเชิญชวนมาตลอด2ปี
ครับ
นะฮะตลอด1ปีที่อยู่ดิวิชั่น1เนี่ยนะฮะก็ได้รับการปฏิเสธไป
อืม
ซึ่งผมเองก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เพราะว่าได้ยินว่ากระแสเด็กเขาอยากเล่นแต่ให้มาก็ไม่เล่น
อืม
นี่คือปัญหาว่าเราเองก็ไม่รู้ จะไปทำยังไงจะไปบังคับเขาก็ไม่ได้
อืม
เราก็ต้องจำเป็นเดินตามที่เราเดินได้
อืม
ครับก็ถึงปัจจุบันเราก็ยังยินดีถ้านักบอลในส่วนของ เป็นนักบอล ชุด 2009 นะฮะที่ได้แชมป์จะกลับมาร่วมทีมกับเรายินดีเสมอ
เฉพาะนักบอล คิดว่าจะมีโอกาส รวมทีมกันกลับมาได้อีกครั้งไหม รวมเป็นเหมือนปี 2009 เลย
รวมกันหมายถึงว่ารวมเป็นทีมงานทั้งระบบเลยใช่ไหมฮะ
หมายถึง ทั้งระบบเลย
ก็ต้องมีการพูดคุยนะ <laughs> ว่าถึงรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่ายังไงนะตรงนี้คือแต่ขอบอกว่าเราไม่ปฏิเสธคุยกันได้แต่ว่าต้องอยู่บนหลักของ
อืม ครับ อืม อืม
เหตุและผลนะ
อืม
ครับ